ห้าแสนกว่าบาทนะครับห้าแสนกว่าบาทนะครับ เปิดไว้ที่ห้าแสนแปดนะครับห้าแสนได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกทุกท่านนะครับก็วันนี้นะครับผมจะพาเดินทางไปเช่าพระแท้ด้วยกันนะฮะซึ่งวันนี้นะครับมีอาเฮียท่านหนึ่งนะครับส่งพระมาปล่อยให้ผมเช่านะครับซึ่งพระองค์นั้นเนี่ยเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะฮะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่ง ก็เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะซึ่งอาเฮียท่านเนี่ยก็จริงๆแล้วเป็น รุ่นรุ่นพ่อผมเองนะฮะแต่ที่ผมเรียกพี่เพราะว่า อาเฮียท่านนี้นะครับยังดูวัยรุ่นและแข็งแรงมากๆนะครับก็ให้เกียรติท่านนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับที่อาเฮียเขาเปิดราคามานะครับองค์เนี้ยเบื้องต้นที่คุยกันไว้เนี่ยราคาอยู่ประมาณห้าแสนกว่าบาทนะครับห้าแสนกว่าบาทนะครับห้าแสนกว่าบาทนะครับซึ่งเป็นพระที่มาพร้อมเลี่ยมทองด้านหลังนะครับจะมีแผ่นทองปิดอยู่อันนี้นะฮะเป็นด้านหลังนะครับแบบเนี้ยผมเคยเจอบ่อยเลยนะฮะที่ด้านหลังเนี่ยชอบปิดทองแล้วก็มีเทียนอุดนะครับก็เคสนี้นะครับผมเลยโทรคุยกับคุณพี่บอกว่ายังไงขอแกะดูข้างหลังแล้วกันเพราะว่าเรทราคาประมาณนี้ก็ต้องเป็นราคาที่ต้องด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเรียบร้อยดีเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ทุกท่านตามไปพร้อมๆกันนะฮะซึ่งวันนี้นะครับการเดินทางของผมเนี่ยง่ายมากๆครับเพราะร้านเขาอยู่ใกล้ๆแถวบ้านผมนะฮะก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าห้านาทีนี่วิ่งไปหรือเปล่านะฮะไม่ใช่นะครับผมขับมอไซค์ไปฮะก็วันนี้ไปเช่าจัมโบ้หนึ่งนะครับโดยใช้มอไซค์นะฮะในการเดินทางไปนะฮะก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับโอเคครับผม โอเคนะครับตอนนี้ก็ถึงสถานที่แล้วนะฮะเดี๋ยวเรา เข้าไปเช่าพระกันเลยนะครับ
Okay.
โอ้วันนี้ผมมากับฝนจริงๆนะฮะ ตายแล้วฝนตกแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในเลยฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรง บี ที เอส บางแค บางแคครับไปไปตามไปเลยฮะ ก็ตอนนี้มาถึงสถานที่รับเช่าพระแล้วนะฮะจริงๆตอนแรกคุยกับ ทางคุณพ่อไว้นะครับแต่คุณพ่อบอกว่าไม่ออกกล้องนะฮะก็เลยต้องให้คุณลูกออกให้นะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ คุณเอ็มเมืองนนท์นะฮะก็เป็นเป็นเซียนพระนะครับที่อยู่ร้านอยู่พันทิพย์งามวงศ์วานครับ
อยู่พันทิพย์ครับ
ก็จริงๆถ้ามีพระที่เป็นพระเหรียญ
ก็ทุกอย่างครับพระหลักยอดนิยม
เป็น อ่าก็รับเช่าหมดนะฮะก็ติดต่อคุณเอ็มเมืองนนท์ได้นะครับก็วันนี้มาเช่าถึงสถานที่นะฮะ มาดูจัมโบ้หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกล้องลองแพนเข้ามานะครับ ก็ตอนแรกนะครับพระเนี่ยจะมีเลี่ยมอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะแต่พอมาถึงสถานที่จริงเนี่ยก็ทางที่ร้านก็แกะให้เรียบร้อยนะฮะเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะฮะ แต่พระเนี่ยดูโดยรวมแล้วเนี่ยพระเนี่ยเรียบร้อยดีนะครับเห็นไหมครับ ปกติเนี่ยเวลาเราเจอเลี่ยมชิดแบบนี้นะฮะก็จะชอบมีเทียนอุดนะครับเป็นการเลี่ยมโบราณนะฮะแต่ องค์นี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับไม่มีเทียนอุดนะฮะก็ถือว่าพระเรียบร้อยดีนะครับอ่ะ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาคุยราคาเบื้องต้นนะครับตอนแรกโทรมาคุยกับคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าเปิดไว้ที่ห้าแสนแปดนะครับ ห้าแสนแปดปุ๊บมาถึงหน้างานก็ต่อรองนะครับ
ครับ
ห้าแสนได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับลดได้นิดเดียว เอาห้าแสนห้านะ
ห้าแสนห้าใช่ไหมโอเคครับ
ครับ
ห้าแสนห้าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ
เพราะ
คือปัญหามันมันเลี่ยมชิดนะ
ครับ
เวลาแกะมันก็ต้องลุ้นนะฮะ ก็อย่างนี้แล้วกันต่อรองนิดนึงแล้วกันห้าแสนไม่ได้เหรอ
ก็ <coughs> เอางี้นะครับถ้าถ้าสภาพนี้ไม่ต้องแกะผมเอาเอาห้าแสนสามตามนี้เลยถ้าแกะก็ห้าแสนห้า
ห้าแสนสามอ่ะ
ครับ
ถ้าแกะห้าแสนห้าไม่แกะห้าแสนสาม
ใช่ครับ ตามนี้
โอเคครับงั้นผมลุ้นแล้วกัน ผมแกะเอง
ได้ครับ
อ่ะห้าแสนสามโอเคครับก็คุยกันได้ง่ายนะเพราะว่าจริงๆก็อาชีพเดียวกัน
ครับเข้าใจครับ
ก็ต้องมีมุมแบ่งกันเนาะโอเคครับขอบคุณคุณเอ็มมากครับ
ได้ครับ
อ่ะผมจ่ายตังค์คุณเอ็มมาก่อนนะฮะตอนนี้เป็นพ่อลูกอ่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมหยิบตังค์จ่ายนะฮะก็สรุปนะครับก็จบไปที่ห้าแสนสามนะฮะโอเคครับ
เอาไปแกะเอง
อ่ะผมแกะเองนะฮะ อันนี้ห้าแสนนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะอันนี้สามหมื่นนะฮะเรียบร้อยนะครับ
ได้ครับมาครับ
ก็จบไปที่ห้าแสนสามนะครับเดี๋ยวให้คุณเอ็มเขานับเงินก่อนนะฮะ
โอเคครับห้าแสนสามครับเคยซื้อขายกันบ่อยไม่เป็นไร
โอเค ครับก็ปกติก็มาซื้อขายกับคุณเอ็มมาบ่อยนะเวลามีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยคุณเอ็มก็จะนึกถึงผมเป็นคนแรกนะครับเช่นเดียวกันนะครับถ้าเพื่อนพี่ทุกท่านนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ Line แอทไซน์ เอ็ม หัตถ์เทพนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณเอ็มมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ครับเฮงๆรวยๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ก็ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วนะฮะดูจากสภาพผมนะฮะ เละนะครับก็คำเตือนนะฮะก็อย่าขับมอไซค์ไปรับเช่าพระนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพระจะเปียกและชำรุดนะฮะก็วันนี้อย่างที่บอกไปได้จัมโบ้หนึ่งมานะครับแต่ว่า พระเนี่ยอยู่ในเลี่ยมนะครับอยู่ในเลี่ยม กรอบเดิมนะฮะทำให้ผมไม่กลัวนะครับที่พระจะเปียกนะฮะแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ เช่าพระตากฝนนะฮะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับใครมีพระแบบนี้ก็ส่งมาขายผมได้นะครับผมยินดีรับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ